เราจะเริ่มจากถนนนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ทั้งสองข้างต้องให้ได้แปดเมตรนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ให้มันได้ที่สุดครับเนาะให้ได้มากที่สุด แต่ว่าอย่างน้อยแปดเมตรนะครับ แล้วเราจะเข้าไปถึงข้างในนะครับ เสร็จแล้ว เราจะอ้อมมาที่ซอยข้างๆขึ้นไปด้านด้านบนสันนะครับเนาะถึงข้างที่โค้งนู่นนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วงานนะครับ คือผมจะทำแค่ตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเราก็มีงานศพอยู่นะครับเนาะขอให้พี่น้องเรานะครับเนาะปฏิบัติงานกันด้วยความระมัดระวังนะครับ ผมกลัวอุบัติเหตุเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือด่านแรกจะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ ไปก่อน อันดับสองก็เป็นเครื่องเป่า อันดับสามก็จะเป็นไม้กวาดนะครับไม้กวาดมีด อันนี้คือตามไปเป็นสเต็ปนะครับเนาะก็การปฏิบัติงานคงจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมเรียนให้เข้าใจในเบื้องต้นนะครับนะเริ่มปฏิบัติงานกันได้นะครับสำหรับน้ำมันใครที่ยังไม่มีก็มีรถผมนะครับน้ำมันเติมได้ครับ ครับอ่าขอเชิญเราแยกย้ายปฏิบัติงานครับ